สไตล์ของเขาทรายซึ่ง1กับ2นั้นจะดูทางหมัดของคู่ต่อสู้ซะก่อนแล้วก็ไม่เครียดมากนักขอเชิญคุณวิเชียรครับ
วันนี้ตามที่บรรดาแฟนๆหมัดมวยของเมืองไทยกะกันว่าเขาทรายจะน็อกกันก่อน6ยกนั้น ก็คิดว่าคงจะยังไม่แน่นะครับเพราะว่าเคนจิวันนี้เขาก็มีทีเด็ดขึ้นมาสู้นักมวยไทยของเราเหมือนกันเขาทรายก็ต้องหนักใจแล้วก็ต้องพยายามหน่อยหาจังหวะเหมาะๆที่จะ น็อกเคนจิให้ได้แต่ยังไม่แน่ว่ายกไหนเท่านั้นเองหรือว่าน็อกไม่ได้ก็ยังไม่แน่เหมือนกันในวันนี้ ส่วนในกรณีที่เกิดการแตกขึ้นมาแต่โดยอุบัติเหตุภายใน3ยกให้ถือว่าเสมอกันนะครับ ถ้าแตกหลังการชกยกที่3ไปแล้วให้รวมคะแนนการชกทุกยกที่ผ่านมา เขาฝ่ายหน้าตาจ้องเป็นเหยี่ยวเลยทีเดียว ตอนนี้เคนจิก็ยังไม่กล้าลุยเท่าไหร่โดนซ้ายก็ไปทิ้งแล้วเคนจิ ตอนนี้ขาวทรายชักออกหมัดทีขึ้นแล้ว ชกลำตัวบ้าง ขาวทรายยับขวาไว้ ยับขวากวนไว้อีก ขาวทรายไม่ยอมเข้ากระชกซ้ายไปเลยไปที่หน้าของเคนจิ ขาวทรายไม่เข้าไปคลุกคลีด้วยเกรงว่าจะถูกหัวเคนจิ เดี๋ยวจะโดนแผลที่เดิมเข้า เคนจิต่อยซ้ายโดนปลายคางเขาซ้ายไปหน่อยนึง แต่เขาซ้ายก็ไม่ได้แสดงอาการรู้สึกอะไรออกมาเลยเฉยๆ ตอนนี้เสียงเชียร์ก็แต่ไม่ได้เสียงของญี่ปุ่นนั่นนะครับไม่ได้ยินเสียงคนไทยเลยเขาซ้ายต่อยซ้ายไปอีก ต่อยขวาตามไม่ถึงหมัดเฉียดไป ยับขวาไว้เขาซ้าย เขาซ้ายยังจับเป้าไม่ได้นี่ผ่านมายกสองแล้ว ยังหาจุดอ่อนของเคนจิไม่ได้ไปอยู่ตรงไหนกันแน่ก็ต้องพยายามควานกันต่อไปก่อน ไล่จังหวะบุกก็บุกกันเข้าไปเลยไม่มีใครถอยกัน หรือว่าวันนี้เคนจิไม่ขยาดหมัดเขาทรายแล้ว มีจังหวะที่จะแลกได้ก็แลกกันเข้าไป เขาทรายคนนี้ก็ปล่อยให้เคนจิต่อยก่อนเป็นการลองพลังหมัดของเคนจิดูบ้าง ว่าจะหนักหนาสักแค่ไหน เขาทรายก็พยายามตอบโต้ไปที่ลำตัว
เขาทรายของเราจะคุมไว้ได้เกือบทั้งสิ้นแล้วนะครับแล้วก็ออกหมัดไม่เร่งไม่ร้อนแต่ว่าเน้นตลอดเวลา